ตอนนี้เราอยู่กันในคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Mortal Kombat ครับ ความเดิมตอนที่แล้ว ลูแข่งสามารถเอาชนะการแข่ง Mortal Kombat ได้สำเร็จ ทำให้แต้มชนะรวด เก้า ครั้งของฝ่าย Outworld กลับไปเป็นศูนย์ ชาวคานจึงคิดจะประหารแชงซุงที่ทำงานพลาดทิ้งซะ แต่เขาก็คิดแผนใหม่ที่จะทำลายกฎของ Elder God ขึ้นมา เพื่อให้ตัวเองรอดจากโทษประหาร ด้านเลเดนก็ยังคงไม่เข้าใจว่าในเมื่อลูแข่งสามารถปกป้องภพเอิร์ธเรียมจากการรุกรานของ Outworld ได้สำเร็จ แล้วทำไมสร้อยของเขากลับมีรอยร้าวมากขึ้น แต่แชงซุงกลับเดินเข้ามาพร้อมร่างกายที่หนุ่มกว่าเดิมมากเพราะได้รับพลังจากชาวคาน ซึ่งเขามาที่นี่เพื่อเชิญฝ่ายเอิร์ธเรียมเข้าร่วมการแข่งที่ Outworld จะจัดขึ้น เดิมพันครั้งนี้คือถ้า Outworld ชนะ พวกเขาจะรวมสองภพเข้าด้วยกันเหมือนชนะสิบครั้งติด แต่ถ้า Outworld แพ้ ชาวคานจะไม่พยายามยึดเอิร์ธเรียมอีกตลอดกาล แน่นอนว่าเรเดนไม่สนใจข้อเสนอนอกระบบของ Outworld แชงซุงเลยต้องกระตุ้นโดยการเปิดประตูให้กองทัพทักคาทานบุกโจมตีวัดเส้าหลิน และจับตัวอาจารย์เส้าหลินไปจำนวนหนึ่ง รวมถึงซอนยาเบรดด้วย เรเดนที่เห็นภาพนิมิตว่าลูแข่งจะกำจัดชาวคานได้ เลยเข้าใจว่าบางทีคำเตือนที่บอกว่าเขาต้องชนะ อาจไม่ใช่ลูแข่งต้องชนะแชงซุง แต่อาจเป็นลูแข่งต้องชนะชาวคานก็ได้ เรเดน ลูแข่ง คุงลาว จอนนี่ และแจ็คส์จึงเดินทางไปเอาเวอร์เพื่อร่วมการแข่งที่จะตัดสินชะตากรรมของเอิร์ธเรียมอีกครั้ง แต่ในรอบแรกๆ เรเดนจะส่งลูแข่งกับคุงลาวไปช่วยอาจารย์เส้าหลินก่อน ส่วนซอนยา เรเดนเดาว่าน่าจะถูกขังแยกเอาไว้ แจ็คส์ที่อยากช่วยซอนยาจนทนไม่ไหวเลยตรงไปหาชาวคานทันที ทำให้แชงซุงประกาศให้รอบแรกเป็นการต่อสู้ของแจ็คส์กับบาลาคา แต่เล็บไทก็มารายงานบางอย่างกับแชงซุง ทำให้หลังจากที่แจ็คส์เป็นฝ่ายชนะ การแข่งก็ถูกพักไว้ชั่วคราว ซึ่งเรเดนเห็นนิมิตว่าซอนยากำลังจะถูกประหาร แต่เพราะ Outworld ไม่ใช่ภพของเรเดนทำให้พลังของเขาลดลงไปด้วย เลยทำได้แค่ teleport พาทุกคนไปใกล้ๆเท่านั้น ทำให้พวกเขามาโผล่อยู่ในโรงหลอมซะแทน แต่จอนนี่ก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าตกลงแล้วแจ็คส์กับซอนยามีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่ เพราะครั้งแรกซอนยาก็เสี่ยงชีวิตมาช่วยแจ็คส์ คราวนี้แจ็คส์ก็เสี่ยงชีวิตมาช่วยซอนยาอีก ซึ่งแจ็คส์บอกว่าซอนยาเป็นลูกทีมของเขาเท่านั้น แต่จอนนี่ดันปากไม่ดี บอกว่าอยากได้สาวสวยอย่างซอนยามาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาบ้าง ทั้งคู่ก็เลยตีกัน แต่เจดก็มาเจอเข้าทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นโชคดีของทีมเรเดนครับ เพราะหลังจากได้ทุบไข่บ้าง แจ็คส์ก็ใจเย็นลงและกลับมาดีกับจอนนี่เหมือนเดิม ด้านซอนยาก็ถูกย้ายมาขังในท่อระบายน้ำ เพราะเธอพยายามหนี ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่เล็บชายมากระซิบบอกแชงซุงก่อนหน้านี้ แต่กลุ่มของเรเดนก็ชนะชีวาที่เฝ้าอยู่ และช่วยซอนยาได้สำเร็จ แต่อุปกรณ์ของซอนยากลับตรวจพบสัญญาณบางอย่างขึ้นสองจุด ซึ่ง Outworld ไม่ใช่ภพที่จะมีเทคโนโลยีแบบนี้ได้ ทำให้เรเดนจับกลุ่มกับจอนนี่ และแจ็คส์จับคู่กับซอนยาเพื่อดูว่าสัญญาณสองจุดนี้เกิดขึ้นจากอะไร ด้านกวนเลียงน้องชายของบีฮานก็หันมาใช้ชื่อซับซีโร่ของพี่ชายและแยกกันออกตามล่าแชงซุงที่เอาเวิลด์กับสโมกเพื่อหาความจริงเรื่องการตายของบีฮานทำให้สโมกได้สู้กับคิทาน่า เคโน เลปไทและแชงซุงแต่สุดท้ายแชงซุงก็หนีไปได้เพราะเซ็กตอร์ที่ถูกเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์แล้วระหว่างที่พวกเขาไม่อยู่สำนักมาขวางเอาไว้ซึ่งเขามาที่นี่เพื่อจับตัวสโมกกลับไป เลเดนที่เห็นในมิตว่าถ้าสโมกถูกจับตัวกลับไปจะกลายเป็นหุ่นยนต์เลยรีบเข้าไปช่วยเซ็กตอร์เลยต้องหนี เลเดนเลยถือโอกาสชวนสโมกเข้าพวกแต่เขาก็ปฏิเสธเพราะถ้าเซ็กตอร์ถูกส่งมาจับตัวเขาล่ะก็น่าจะมีคนถูกส่งมาเพื่อจับซับซีโร่เหมือนกัน ซึ่งคนที่สำนักลินเควส่งมาตามล่าซับซีโร่ก็คือไซแล็กซ์ที่เลเดนเคยเตือนเรื่องนี้แต่เขาก็ยังถูกเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์อยู่ดี หลังจากที่ซับซีโร่เป็นฝ่ายชนะและไซแล็กหนีไปแจ็คส์กับซอนย่าก็มาถึงทั้งคู่เลยเล่าให้ฟังว่าสกอร์เปียนเป็นคนฆ่าบีฮานในการแข่งแต่เออร์แม็กก็โผล่มาขวางเอาไว้ทำให้แจ็คเสียแขนทั้งสองข้างไป หลังจากซับซีโร่เอาชนะเออร์แม็กได้ซอนย่าก็อยู่พยาบาลแจ็คซึ่งซับซีโร่บอกว่าทางใต้มีประตูที่จะพาพวกเขากลับเอิร์ธเรียมได้ หลังจากนั้นซับซีโร่ก็เดินทางไปโคลอสเซียมเพื่อตามหาสกอร์เปียนต่อซึ่งในตอนนั้นคิทาน่ากำลังทำการแข่งกับพระเส้าหลินตัวประกอบอยู่แต่เธอกลับไม่ฆ่าคู่แข่งเพราะนึกถึงตอนที่ลูแคงไว้ชีวิตเธอ ชาวคานเลยลงมือฆ่าตัวประกอบคนนั้นเอง หลังจบรอบของคิตาน่าซับซีโร่ก็ขอท้าสกอร์เปียนสู้แต่แชงซุงกลับให้เขาสู้กับเล็บไทแทนซึ่งซับซีโร่ก็ไม่ยอมฆ่าเล็บไทเหมือนกันเพราะเขามาที่นี่เพื่อสู้กับสกอร์เปียนเท่านั้น ชาวคานเลยยอมให้ซับซีโร่สู้กับสกอร์เปียนได้แต่ก่อนที่เขาจะฆ่าสกอร์เปียนเซ็กตอร์กับไซแล็กซ์ก็พากลุ่มหุ่นยนต์มาขัดขวางการแข่งและจับตัวซับซีโร่กลับไปโดยแลกกับการที่สำนักลินเควจะภักดีต่อชาวคาน ที่เรื่องราวกลายเป็นแบบนี้ก็เพราะเลเดนช่วยสโมกไว้จากชะตากรรมที่เขาต้องกลายเป็นหุ่นยนต์ทำให้เส้นทางนี้ตกเป็นของซับซีโร่ที่มาด้วยกันแทนซึ่งคิตาน่าได้รับคำสั่งจากชาวคานให้คอยเฝ้าดูสำนักลินเควเอาไว้เขาเลยโทษว่าการมาของลินเควเป็นความผิดของคิตาน่าเมื่อเอาเรื่องนี้มารวมกันกับที่เธอไม่ยอมฆ่าคู่แข่งทำให้เกิดระยะห่างขึ้นระหว่างคิตาน่ากับชาวคาน แต่ชาวคานไม่ใช่คนเดียวที่กำลังโกรธคิตาน่าก็กำลังโกรธเหมือนกันเพราะชาวคานไม่เคยต่อว่าเธอมาก่อน ทำให้เจดไม่ยอมคุยกับเธอด้วยเพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง ด้านเลเดนที่เห็นว่าระหว่างคิตาน่ากับชาวคานเกิดช่องว่างขึ้นก็เข้ามาคุยกับคิตาน่าแต่กลายเป็นสโมกกับจอนนี่ต้องสู้กับเธอแทน ซึ่งเลเดนรู้สึกได้ถึงความขัดแย้งในใจของเธอและบอกว่าเธอมีความเหมือนราชินีซินเดลมากกว่าเหมือนชาวคาน แต่เลเดนก็เกิดจะเห็นนิมิตขึ้นมาว่าภายหลังราชินีซินเดลที่ตายไปแล้วจะกลับมาในฐานะศัตรู เลเดนเลยบอกให้คิตาน่าไปที่ห้องทดลองของชาวคานแล้วจะพบคำตอบที่เธอกำลังตามหา คิตาน่าเลยตรงไปที่นั่นทั้งที่ไม่ได้รับอนุญาตทำให้ต้องสู้กับเจดที่เข้ามาขวางทาง ซึ่งสาเหตุที่คิตาน่าถูกห้ามไม่ให้เข้ามาในห้องนี้ก็เพราะแชงซุงกำลังแอบพยายามโคลนนิ่งเธอขึ้นมาโดยผสมยีนของเผ่าทักคาทานเข้าไปเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งทำให้เธอได้สู้กับมิเลนาที่เป็นตัวโคลนนิ่งและสู้กับแชงซุงต่อหลังจากเอาชนะมาได้คิตาน่าก็พาแชงซุงไปพบชาวคานเพื่อรับโทษแต่ชาวคานกลับเห็นชอบซะแทนและยังบอกว่าพ่อแท้ๆของคิตาน่าคือกษัตริย์ชาวอีเดเนียผู้อ่อนแอที่เขาฆ่าทิ้งไปตอนยึดภพอีเดเนียกับราชินีซินเดลมาเป็นภรรยาของตัวเองและในเมื่อตอนนี้แชงซุงได้สร้างลูกสาวคนใหม่ให้เขาแล้วชาวคานเลยสั่งให้นำตัวคิตาน่าไปขังเพื่อรอการประหารและสั่งให้แชงซุงพามิเลน่ามาหาเขา ซึ่งเจที่แอบดูอยู่ก็ตามมาช่วยคิตาน่าแต่ก็ทำไม่สำเร็จ คิตาน่าเลยบอกให้เจดไปหาเลเดนเพื่อขอความช่วยเหลือแต่กลับได้เจอกับมิเลน่าซะก่อน หลังจากชนะมาได้กลุ่มของเลเดนก็ teleport มาถึงพอดีแต่สโมกก็เข้าใจว่ามิเลน่าที่สลบไปคือคิตาน่าเลยเข้าไปสู้กับเจดต่อ หลังจากฟังสิ่งที่เกิดขึ้นจากเจดแล้วลูแข่งก็อยากไปช่วยคิทาน่าทันทีเลเดนก็เช่นกันแต่ตอนนี้พวกเขาต้องกลับเข้าการแข่งเพื่อปกป้องเอิร์ธเรียมก่อนคุงลาวเลยเสนอให้คนอื่นลงสนามแข่งเพื่อถ่วงเวลาไปก่อนระหว่างที่เขากับลูแคงไปช่วยคิทาน่า แต่พอทั้งคู่มาถึงหอคอยที่คิทาน่าถูกจับไว้เธอกลับถูกย้ายไปที่อื่นแล้วและต้องสู้กับเชวา นุบไซบอทและโกโลแต่กลายเป็นว่าคิทาน่าถูกพาตัวไปสนามแข่งเพื่อประหารต่อหน้าทุกคน ปัญหาคือระหว่างที่ลูแคงไม่อยู่สโมกกับจอนนี่ก็แพ้ไปแล้วทำให้ลูแคงจำเป็นต้องขึ้นแข่งแทนที่จะไปช่วยคิทาน่าแต่ลูแคงคิดว่าคนที่ต้องชนะอาจไม่ใช่เขาก็ได้เขาเลยตรงไปช่วยคิทาน่าต่อชาวคานเลยฉวยโอกาสนี้กดดันให้เริ่มการต่อสู้จนคุงลาวต้องลงสนามแทน เลเดนเลยคิดว่าบางทีคนที่ต้องชนะอาจเป็นคุงลาวก็ได้ ซึ่งเขาก็เอาชนะแชงซุงควอนชิและคินทาโร่ได้สำเร็จทำให้เอิร์ธเลียมเป็นฝ่ายชนะอีกครั้งแต่ชาวคานกลับใช้ที่เผลอหักคอคุงลาวตายคาที่ ลูแคงเลยวิ่งเข้ามาสู้และใช้หมัดชกทะลุหน้าอกของชาวคานเพื่อแก้แค้นให้คุงลาวได้สำเร็จทำให้เอิร์ธเลียมเป็นฝ่ายชนะอย่างเป็นทางการ
I cannot believe Earthrealm has won.
The Elder Gods have spoken. Earthrealm is free of Shao Kahn forever.
But the price of victory was almost too steep to pay. Kung Lao's death is my fault. I encouraged him. Our triumph was not meant to be achieved in this way. I see now. He must win refers to you. But to prevent Armageddon, you needed to defeat Shao Kahn, not Shang Tsung. It cannot be. Shao Kahn is dead! Yet the future remains unchanged.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ